สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Blackwing นะครับ ตอนนี้เริ่มหลังนะ มือแรกก็ไม่ค่อยดีครับ เพราะว่าตัวเล่นอ่ะไม่เก่งเท่าไหร่ แล้วก็ยังดีหน่อยครับที่มีเป็นแม็กซีกับ อูราลาเอาไว้ให้เล่นนะ อูราลาก็ช่วยขัดได้ครับ แม็กซีก็หาใครสักคนมาช่วยครับ เพราะตรงนี้มันขาดตัวเริ่มหลักตัวเดียวครับ เป็นซูดี้ไม่ก็เป็นซีมูนก็ได้ แต่เก่งเลยบอร์ดนี้ จริงๆมันก็เล่นได้ด้วยตัวเองครับ แต่มันจะไม่เก่งเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ฝั่งครับเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับ เป็นเควมนะครับ เควมนี่ก็ ถ้า normal special ครับ สามารถโม่อัลบัสหรือว่าการ์ดที่ติดเทคติดชื่ออัลบัสในเทคครับ ตรงนี้เรามีอุลาระนะครับ คิดว่าเขาน่าจะเป็น Branded ครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าเป็น Branded อุลาระนี้ต้องถือไว้ให้แบบแน่น ๆ เลยนะ เอาไว้โยนใส่ Branded Fusion จะได้ไม่เดือดร้อนมากครับ เพราะบอร์ดเราไม่เก่งนะอย่างที่บอก ตรงนี้เขาโม่ก็ปล่อยเขาโม่ไปครับ อันนี้ ใบหน้าประหลาดใจมาแล้วครับ เป็นสลัมเบอร์นะ เป็น Branded กับ Runick ผสมกัน ค่อนข้างน่าประหลาดนะ มันดูแบบขัดกันนิดนึงแหละ ตัวนี้เป็นสลัมเบอร์ครับ เขาใช้เทคจากสเปรย์นะครับ เรามีเป็นแม็กซี่ค่ะ แล้วก็ปาเลย ก็เดี๋ยวลุ้นจั่วหาใครมาช่วยครับ ดีโซครับ ออกเป็นฮูกินนะครับฮูกินก็ทิ้งมือ search field นะ ตรงนี้ ก็ยังลำบากอยู่ครับ เพราะว่าเรามีอุลาระอย่างที่บอกครับเขาอาจจะใช้เป็นฮูกินเพื่อมาล่ออุลาระเราก็ได้ เหมือนเทียบเล่นทะเลนะ เราก็เล่นฮูกินเพื่อล่อของใช่ไหมล่ะ แล้วค่อยใช้ใบจริงอะไรอย่างนี้ ตรงนี้จะลำบากนิดหน่อยครับ อาจจะต้องยอมโดน field รูนิกนะ อ่ะ อันนี้โชคดีมากๆครับ ถือว่า โชคชะตาครับ ยังเข้าข้างเราอยู่นะ โจเป็นอิมเปอร์ขึ้นมาครับ อิมเปอร์ก็ทีนี้ง่ายเลย พอฮูกินทิ้งมือครับ เรามีอิมเปอร์นะ เราก็ใบทิ้งเลย ตัวนี้เทคใครเนี่ยโม เอฟเฟกของควิมนะครับ โมเป็นอิเคเซียครับ อันนี้ค่อนข้างแปลกๆนะ คิดว่ามันไม่น่าจะเล่นใน deck Branded หรือเปล่าตัวนี้ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราว่าต่อนะฮูกินครับ ทิ้งมือ ทิ้งเป็นหีบนะครับ จะ search field แล้วก็เอฟเฟกของเคมด้วย ถ้าเกิดมี การ์ดจาก extra deck ครับ ออกจาก extra deck ก็คือตัวไอฮูกินเนี่ย special ออกมาฮะ ก็ถือว่าการ์ดออกจาก extra deck จะได้ ชี้เอาบัสหรือการ์ดที่ติดชื่อครับ special ขึ้นมาได้ ตรงนี้เราจะมีแม็กซีจะจั่วนะ แต่ว่าตรงนี้ที่คิดว่าเขาตั้งใจครับ เขาว่าน่าจะตั้งใจเป็น chain 2นะ เพื่อปิดฮูกิน chain 1ใช่ปะล่ะ แต่ว่าเรามีเป็นอิมเปอร์ครับ ทีนี้ก็สบายนะ อิมเปอร์ครับใบฮูกินเลย อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราถืออูราลาไว้เงี้ย จะโดนปิด chain นะ จะใช้อูราลาในเกมฮูกินไม่ได้ครับ แต่ว่าเรามีอิมเปอร์ครับ ก็ใช้เลย ส่วนเคมนี่จะชุบมาก็ไม่น่าเดือดร้อนครับ เพราะเป็น tuner คู่นะ อาจจะลำบากนิดหน่อยครับ เพราะคู่นี้เป็น 6 ได้ แล้วก็ตัวที่ 6 ครับ ขึ้นต่อเป็น 10 นะ ถ้าโดนบาลอนอาจจะลำบาก เป็นชี้นิ้วครับก็จั่ว hand trap ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะแปลกดีเหมือนกัน ตัวนี้เขาไปต่อครับเป็นรูนิกทิปครับมือใบเดียวนะตรงนี้ครับเขาน่าจะ search เป็น field รูนิกแหละพอแปะ field รูนิกปุ๊บใช่เรามีอุลาระก็จริงครับอย่างที่บอกครับถือไว้ก่อนนะโดน field รูนิกยังดีกว่าโดนแบนฟิวชั่นนะถ้าโดนแบนฟิวชั่นแพ้แน่ครับเพราะบอร์ดนี้ ลำบาก อาจจะด้วยความที่เราถือว่าแค่มันจะดีอย่างนึงนะ ตีโมครับโชคดีนะตอนนี้โชคดีมากๆเลยครับเพราะโม่หนึ่งใบครับโม่โดนเป็นแม็กซี่นะทำให้เขายังไม่รู้ครับว่าเราเล่น deck อะไรนะ ปัก field ครับ แล้วเขาผ่านเลยนะครับตรงนี้เราก็ถือว่าสบายครับเพราะว่าอุลาระถือไว้เงี้ยสมมติว่าใบเนี้ยมันไม่ใช่แบนฟิวชั่นจริงๆครับพอเขาใช้เป็นเวทลูนิกปุ๊บใช่เอฟเฟกต์ฟิลลูนิกครับมันจะยัดแล้วก็จั่วเราค่อยใช้อุลาระจังหวะนั้นก็ได้ไม่เสียหายเหมือนกันตัวนี้เข้าถึงครับเราจั่วหาใครสักคนครับที่เป็นตัวเปิดมาช่วยนะ จั่วเป็นฮามาตันครับ มีแต่ตัวเล็กตัวน้อยนะเต็มไปหมดเลยแต่ว่าตรงนี้ครับเรามีเท่านี้เราก็ต้องได้เท่านี้ ไม่เป็นไรครับยังมีวาต้านะวาต้าเล่นได้ normal ฮามาตันครับแล้วก็วาต้านะเห็นเพื่อนครับสเปรย์ได้ แล้วก็เฟกวาต้าเลยโม่ สองตัวครับเป็นเซฟิรอสกับน้องตัวเล็กนะตัวนี้แต่ยังไม่มีลมหมุนครับเซฟิรอสก็จำเป็นจะต้องยกมอนแหละ ออกเป็นแบ็กวิงดากอนเสร็จปุ๊บเอฟเฟกเซฟิรอสครับยกมอนหงายหนึ่งตัวขึ้นมือ ยกฮามาตันขึ้นมือเลย และตรงนี้ครับฮามาตันจะโดดได้นะเพราะว่า control Blackwing ตัวอื่นที่ไม่ใช่ฮามาตันสเปรย์ครับสเปรย์เสร็จปุ๊บเอฟเฟกนะก๊อปดาวเซฟิรอสนะครับเพื่อให้มันกลายเป็น6ครับเราจะทำอะไรได้สะดวกขึ้นนิดนึงเพราะว่าเรามีเป็นชันกะใช่ชันกะลงปุ๊บแล้วก็ synchro ได้อย่างนี้ ตอนนี้เราก็ synchro ครับเป็นบอลเลสตอมครับเพราะเดี๋ยวเราจะทำเป็น ไอ้นั่นอะฮอตเลสรอไว้ก่อนส่วนชั้นกะเนี่ยครับมันจะน่าเสียดายนิดนึงครับเพราะเอฟเฟกต์ speed 2ใช่ไหมรีมูฟมาแล้วยิงได้เงี้ยเรารีมูฟปุ๊บยิง field เขาก็ใช้ฮูกินครับ negate ได้นะเพราะมันจะค่อนข้างขัดนิดนึง เอฟเฟกต์บอลเลสตอมครับโมโอโรชิครับแล้วก็เป็น1ดาว synchro 9ดาวครับเป็นฮอตเลส แล้วก็ไปต่อครับเป็น Blackwing ตัวนี้ครับอย่างที่บอกครับเราจะเสียไปนะเพราะว่าเอฟเฟกของชันกามันจะต้อง control มอน อะไรนะเนี่ยครับ Blackwing synchro monster ครับไอมอนเนี่ยไม่ใช่นะมันเป็นแบ็กขีดวิงไอนี่ก็ไม่ใช่ Blackwing ครับเราจะไม่ได้ยิงนะแต่ว่า field ไม่สำคัญแล้วครับเพราะเขาเหลือมือใบเดียวใช่เรามีอุลาระครับอย่างที่บอกถ้าเขาจะจั่วปุ๊บเราใช้อุลาระขัดตรงนั้นก็ได้หรือว่าเรามีฮอตเลสครับฮอตเลส negate การ์ดหงายครับเรา negate field ก็ได้ถ้าเขาจะจั่ว เฮ้ยเราก็ตีได้เลยครับเอานกนี่ตีนะแล้วก็เดี๋ยวเอาฮอตเลสครับตีเควมทิ้งไปเลยแล้วก็ฮอตเลสถ้าเกิดฮอตเลสครับทำ damage ได้นะชุบ tuner หนึ่งตัวครับขึ้นบอร์ดเลยแล้วก็ชุบเป็น พันกาก็ได้หรือเป็นวาต้าก็ได้ครับขึ้นมาเพื่อ synchro กับคนนี้เป็น8ดาวนะ8ดาวปุ๊บ เราก็อาจจะได้เล่นเป็น Excel ก็ได้ Excel ชุบ2ดาวมาทำ balance ต่อก็เก่งดี ตอนนี้ ตีเลยครับ แล้วก็เอฟเฟกของฮุกกินนะถูกทำลายก็กลับไปที่ deck ตีต่อเลยจอ damage ครับตัวนี้มือที่เขาถือไว้ครับเป็น Golden Soso นะไอหมอนี่มันขัดลาบสุดๆไปเลยนะ ไอหมอนี่มันจะ special มาครับแล้วมันจะ negate battle นะทำให้เราอดตีนะตีไม่ได้ครับไม่ทำ damage ก็ไม่ได้ชุบเราก็ไปต่อไม่ได้นะท่าที่เราวาดฝันเอาไว้ ก็ไม่เป็นไรครับช่างมันตัวนี้เป็น tuner 3ตัวครับก็ แปลกๆนะ ตีเลย ก็เคลียร์เคเซียทิ้งไปครับเพราะว่า ไอเนี่ยเอฟเฟกมันมีแค่ตอนลงใช่กับตอนเทียบออกจาก extra deck ส่วนไอ้นี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเพราะงั้นก็ตีเคเซียทิ้งแหละ เพราะว่ามันมีเทคที่เป็น speed 2ป่ะที่บิวตัวเองแล้วก็ special ซอโซได้หรือว่าเอาบัตถ้า special เอาบัตได้ครับจะยุ่งยากนะ แต่ชีนิวครับ ตัวเขาจะเก็บขึ้นมือนะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าไอเคเซียครับตอนมันต้องทีวิวตัวเองไปก่อนใช่ทีวิวปุ๊บจะ special เพื่อนเงี้ยเรามีชีนิวครับเราชี้ทิ้งตรงนั้นก็ได้ ตัวนี้เราก็น่าจะครอบคลุมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้เอฟเฟกต์การ์ดหงายเราก็ใช้ฮอตเลส negate ได้ แล้วก็มีเป็นอุลาระด้วย negate search ได้แล้วก็มีชีนิวครับคอยกันหลุมอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีเก็บสวยครับเก็บสวยแบบจุกจิกจุกจิกนะ700ไม่หนึ่งครับ normal นะแล้วก็จั่วเป็นลูนิกนะเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ไม่เป็นปัญหาครับเพราะว่าเราที่บอกครับเรามีอุลาระนะเดี๋ยว negate ไม่ให้ search เอฟเฟกครับสเปซฮุกิน แล้วก็ field ครับ ยัด3นะ ตรงนี้เราเก็บอุลาระไว้หรือว่าเราจะใช้ฮอตเลสก็ได้ครับแล้วแต่เลือกนะตรงนี้ก็ เก็บอุลาระไว้จะดีกว่าแต่ว่าตอนคิดอะตอนเล่นจริงๆครับตรงเนี้ยควรจะใช้อุลาระนะครับแล้วก็เก็บฮอตเลสไว้สู้เพราะอุลาระมันสู้ตัวบนบอร์ดไม่ได้ถ้าสมมติเขาทำเป็นบาลอนหรือเป็นใครขึ้นมาเงี้ยอาจจะลำบากได้ แต่ไม่เป็นไรครับเราใช้ฮอตเลสไปแล้วก็ใช้ไป resolve เลย แล้วก็ synchro ครับอันนี้ครับ6แล้วก็6กับ4เป็น10นะ ตัวนี้ครับเขา synchro เป็นเคียวอังเจิลนะที่ไม่ได้เป็นบาลอนนะครับคิดว่าพอพลังมาสู้ไม่ได้นะเพราะว่าบาลอนมัน 3,000 ใช่คู่นี้มัน 3,200 ครับ เพราะงั้นเป็นเคียวอังเจิลครับได้รีมูฟ1ใบแล้วก็ได้ตีด้วยก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ว่าเขาจะตีไม่ได้นะพอเขาเล่นลูนิกใช่ปะล่ะอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกครับว่ามันจะขัดกันนิดนึง ตัวนี้ก็เอฟเฟกของควีนเหมือนเดิมครับ ก็ถ้าเกิดมีการออกจาก deck ก็คือไอเนี่ย special ออกมาใช่ออกจาก deck ชุบ1ตัวครับ แล้วก็เอฟเฟกของเคียวอังเจิลครับรีมูฟเก็บสวยนะ เราชี้นิ้วครับชี้ทิ้งเลยเมื่อกี้เขาชุบไปเคเซียครับเราชี้ทิ้งเลยนะ resolve ครับ ตรงนี้ก็อาจจะดีก็ได้นะที่เขาแบบรีมูฟไอ้ Blackwing นี่ไปครับเพราะว่า Blackwing จริงๆมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับถ้ามันอยู่ตัวเดียวอะตัวที่เก่งจริงคือฮอตเลสนะฮอตเลสจะสามารถสร้างบอร์ดให้เราได้ถ้าเราตีเข้าไปเนี่ยตีปุ๊บปึ้งเนี่ยก็ชุบ tuner ได้แล้วก็มี negate การ์ดหงายด้วยตัวนี้น่าจะเก่งกว่านะแต่ว่าเขารีมูฟ Blackwing ไปก็ถือเป็นโชคของเราครับ เขาผ่านเลยเข้า turn จั่วครับ ตัวนี้ครับจะลำบากมากๆจั่วแม็กซี่ด้วยเอาว่าต่อ ตัวนี้ครับจะลำบากมากๆนะเพราะว่าไอเคียวแองเจิลเนี่ยมันมาจากแสงมืดนะถ้าจำไม่ผิด synchro เนี่ยครับแสงมืดนะ ตัวนี้จะเก่งมากครับ มอน synchro ที่ฝั่งข้ามควบคุมครับจะไม่รับผลของ effect monster ที่ active มาเงี้ยแล้วก็ monster ที่เขาควบคุมอยู่ครับจะไม่ถูกทำลายด้วย battle ก็เราจะเคลียร์ควิมไม่ได้ครับ แล้วเราก็ ยังสู้ไม่ได้ครับเพราะว่าพลังมันแพ้นะเต็มที่เราก็ทำเป็น เคียวเจิลครับมาตีสวนเนี่ยมันก็จะได้ชนกันไปเรื่อยๆครับซึ่งค่อนข้างลำบากครับตรงนั้นเลยเราต้องจั่วหาของมาสู้นะ เฮ้ย battle ครับตีเคมเลย แล้วก็เฟกครับ ชุบวัตตาขึ้นมา เมสองครับ ลงเป็นฮามาตันลงไปเลยตรงนี้เอฟเฟกไม่ต้องก๊อปดาวใครทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเราจะเป็น6 2 2เนี่ย synchro 10 ดาว ออกเป็นเคียวเจนเหมือนกันครับ แล้วก็เอฟเฟกเลยรีมูฟฟิลทิ้งนะตัดปัญหาครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาจั่ว field ขึ้นมาเงี้ยอาจจะวุ่นวายได้ ตัวนี้เอฟเฟกของ ไอตัวเคมครับก็เมื่อกี้การ์ดเอาจากอิตาลิกนะก็ได้ชุบตัวหนึ่งครับ เรามีฮอตเลครับในเกตเลย รีโซครับ รีมูฟฟิลได้แล้ว อาทีก็ผ่านเลยครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเกมจ้องหน้าแล้วเพราะว่าเทียงเจิ้นครับบอกว่า ถ้า synchro ด้วยมอนมืดครับ monster ของเราจะไม่ถูกทำลายด้วย battle ก็คือเขาตีใส่ของเราเนี่ยเราก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเราก็ตีเข้าไปไม่เป็นไรเหมือนกันครับตรงนี้เรารอใครสักคนครับที่จะมาช่วยเคลียร์ตัวนี้ออกไปให้ได้นะ ไม่หนึ่งครับ ตั้งกันนะ ไม่ใช่ครับตีก็อันนี้ก็เผื่อฟุกนะที่ว่าใช้ในเกตครับแต่ว่ามันไม่รับผลอยู่แล้วก็กดไปอย่างนั้นแหละ ไม่ถูกลายนะ ผ่านเลย เข้าเทครับจัวเลย ตัวนี้เข้าเอาเคมตั้งกันแล้วครับฮอตเลสก็ไม่มีประโยชน์นะตีไปก็ไม่ได้ชุบใครละ จั่วเป็นอิมเปอร์ครับใบที่จะช่วยเหลือเรามาละเพราะว่าไอ้หมอนี่ที่ synchro จากธาตุแสงครับมันจะไม่รับผลจากเอฟเฟกต์มอนอย่างเดียวตัวนี้เรามีอิมเปอร์ครับเดี๋ยวเราใช้อิมเปอร์ปุ๊บ ใบปุ๊บทีนี้มันก็จะไม่มีใครเคลือบละเราเอาแคลเจนของเราตีอัดเข้าไปได้เลยเพราะของเราจะไม่ถูกทำลาย battle แต่ของเขาจะถูกทำลายละ ตั้งการครับแล้วเซตอิมเปอร์ไปเลยพันเลย ไม่หนึ่งครับ อีกฝ่ายครับเป็นตัวโม่นะบริสตอลครับตัวนี้6กับ4ครับเป็น10นะอันตรายมากๆแต่ว่า เรามีแม็กซี่ครับเราปาเลยดีกว่า หาใครสักคนมาช่วยเพิ่มครับ รีโซฟ ตัวเป็นชามาวครับ ตัวนี้เขาตั้งบอร์ดต่อนะครับเป็น ไอ้นี่ครับตัวซอโซนะไอ้เนี่ยจะยุ่งยากครับเพราะว่ามันจะตัดพลังมอนฝั่งเราใช่ไหมล่ะ เนี่ยทำให้เราตัวนี้เราตีชนเข้าไปเราก็ไม่ชนะละ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามีตัวในเกตนะ ตัวนี้เขาใช้เป็นดิสเพลต่อครับตรงนี้ เขาไม่ได้ใช้สเปรย์นะครับถ้าเกิดฝั่งข้ามแอร์การ์ดขึ้นมือใช่จะได้อะไรบ้างเนี่ย อ๋อทิ้งมือ1ใบแล้วก็รีมูฟหัวเด็ก2ใบครับ ตรงนี้เรามีฮอตเลครับฮอตเลในเกตการ์ดหงายได้ครับในเกตดิสเพลทิ้งเลย Resolve แล้วก็ตีครับ ตีเข้ามาก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามีเคออนเจนช่วยอยู่ ตีเข้ามาครับ เข้า turn โจเลยโจเป็นชี้ดาบนะ ไม่มีใครที่ช่วยได้นะ แต่ว่าตรงนี้ ก็พอสู้ได้ละ ตัวนี้ครับ ลืมไปนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเคออนเจนใช่ไหมล่ะ ตอนเล่นอยู่ครับ ลืมไปเลยว่าไอเนี่ยมันมีเทคที่คุ้มครองมอน synchro ทั้งหมดครับ ตามหลักแล้วจะต้องเปิดทานเซียนก่อน เพื่อใบไอ้มานี่ไอ้ได้ negate ได้ แต่ว่าตอนเล่นมันลืมครับ ก็ช่างมันแล้วกัน ก็ใบพิติครับแปลกไปนะกาเซตชี้ดาบครับเขินๆแล้วก็ผ่านเลยตาหน้าค่อยว่ากันใหม่ เพราะไงเขาจั่วไปเดียวครับเขาสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าของเราเยอะมากๆนะ เขาผ่านครับเข้า turn เลย จั่วเป็นซูดี้ด้วย ตรงนี้เราเอาคืนมาครับแบบ full board แบบไม่มีการผิดพลาดละ อิมเปอร์เลยครับใบ เสร็จปุ๊บ ฮอตเลยครับใบไอตัวซอสโซยด้วยได้พลังคืนครับเดี๋ยวเราเอาเคลเจอร์เราตีอัดเลยเพราะไอ้นี่ไม่มีเอฟเฟกต์การทำลายแล้วครับเราตีพุ่งเข้าไปเลย แล้วเดี๋ยวไอ้นี่ก็3-2ครับใหญ่กว่าเคลียร์ได้แล้วเรามีซูดี้คู่กับชามาวครับ full board นะ เลยครับวาต้า เรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับผมก็ ไม่นึกเหมือนกันนะว่าเกมมันจะยื้อขนาดนี้จริงๆมันน่าจะจบได้สักช่วงแรกๆแล้ว ถ้าเกิดเขารีมูฟฮอตเลสเราแทนที่จะรีมูฟไอ้ BF ใช่เขาก็น่าชนะไปแล้วเพราะฮอตเลสมันเก่งกว่า BF แน่นอนอยู่แล้วก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะก็ถือเป็นโชคดีของเราก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดูดีที่ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck เมื่อตะกี้นะครับก็เป็น อะไรเนี่ยเป็น Runick ครับ Runick เป็นหลักนะแล้วก็ใส่พวก engine ที่เป็น Branded มานิดๆหน่อยๆครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นพวก Bystial มากกว่า ก็แปลกดีนะ แล้วเราอ่ะที่เมื่อตะกี้ครับกังวลกลัว Branded Fusion แทบตายอ่ะเขาไม่ใส่ด้วยซ้ำเนี่ยก็ บางทีก็ประสาทแดกไปเองนะ ก็เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกนะเป็นล็อกเบอร์ครับมาตรฐานนะ ทาจิดี้แม็กซี่อุลาระใบเดียว แล้วก็อีเคเซียครับไอโกลเด้นซอสโซเนี่ยไอนี้ก็ขัดลาบนะถ้าเกิดไม่มีมันตั้งแต่ตอนนั้นน่ะน่าจะชนะตั้งแต่ turn นั้นไปละ เพมครับแล้วก็แมกนามัส โตโมด้วยสเวิร์มบาดเด็กแล้วก็เป็นลูบิเลียน สุสานคนโง่มีหีบทองด้วยหีบทองก็รีมูฟทาจิดี้ก็ได้เทคเลยนะ ฟิลลูนิกครับแบนเดดรีเกนลูนิกทิป แฟชชิ่งไฟเดทักชั่น ฟิชชิ่งเคิร์ดสลัมเบอร์ ไมติ้งสตอม แล้วก็โกลเด้นดรอปเลตครับดิสเปลแล้วก็เป็นแบนเดดบีดกับ ผมไม่เคยเห็นเลยใบนี้ อะไรเนี่ย ใน turn ใครก็ได้ สามารถถ้าเกิดใบนี้ดีโซฟ synchro มอน synchro หนึ่งตัวโดยใช้ monster ที่เราควบคุมอยู่เป็นวัตถุดิบ รวมกับ monster มังกร ไม่ได้บอกฝั่งใครนะ ใช้เฟกนี้ได้แค่ turn ละครั้ง ในขณะที่ control มอนบิสทัลอยู่ banish any monster ก็น่าจะเหมือนมาโคคอมอนละมั้งก็ รีมูฟแทนปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะใบนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ปะอ่านดูเมื่อกี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะก็ช่างมันแล้วกัน เอ็กต้าก็จะเป็นพวกลูนิกนะแล้วก็เป็นพวก Branded แล้วก็เป็น 6 ดาวด้วย เนี่ยเขาทำ6รอขึ้น 10 หลายตัวนะ แล้วก็ synchro 10 ดาวครับเก่งๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับ deck Runick Branded แปลกๆนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ